สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวไอติม
เฮ้ย
กันนะคะ
ยูอะไร
มันเป็นขนมหรือเป็นไอติม
ยูกิมิไดฟูกุ
ฮะยูเลยนะ
ยูกิมิ
ยูกิมิไดฟูกุ
มันคือไดฟูกุอะ
อันนี้ของลอตเต้นะครับ
นี่ครับ
คือไอติมอะหนูไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเมนูอาหารเช้านะครับสำหรับเด็กๆอาหารเย็น
อาหารเช้าและอาหารเย็น
ขอดูนิดนึงนี่คือแพคเกจจิ้งอันนี้ซื้อมาจากที่ไหนครับ
ซื้อมาจาก
ฟู้ดแลนด์
ฟู้ดแลนด์
ยูกิมิไดฟูกุไอศกรีมดัดแปลงกลิ่นวานิลาเคลือบด้วยโมจิตาลอตเต้
ค่ะ โมจิ
โมจิ
โมจินี่ไง
อ๋อนี่
มีรูปกระต่ายด้วยมีรูปกระต่าย
กระต่ายมีกระต่าย
ไหนเอาโมจิกระต่าย
โมจิของเรานี่ไงน่า
แต่ของเราสีเทา
อ๋
รัก
นะ
อ
แต่นี่มันสีขาวเป็นผู้หญิง
อันนี้แพคเกจจิ้งก็จะเห็นเป็นลูกนะครับมีสองลูกน่าจะเป็น
แล้วก็มีแท่ง
เขาเรียกเป็นก้อนหรือเป็นลูกก็ไม่รู้เป็นชิ้นอ่ะมีสองชิ้นแล้วกัน
แท่งไม้มาให้เรา
แล้วแท่งนี้เป็นคืออะไรก็ไม่รู้
เอาไว้แงะมั้งหรือเอาไว้กิน
อ่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับ
เปิดอยากเปิดจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
อ้าวแกะเลยครับ
แกะเลยครับ
แกะสิ
อ้าว
อ้าวมีการเกี่ยงแกะกันด้วย
เขาครีมแกะข้างนั้นเขาแกะข้างนี้
แกะไหนอ่ะ
อ่ะ
แกะไม่ออกแกะดิ
แกะไม่ออกก็
ขาดปีโป้ไหนแกะไม่ออกเลย
ลักษณะแพ็กเกจเหมือนอะไรครับปีโป้อะครับ
ไม่เกี่ยว The third
ว้าว
เฮ้อเฮ้อ
and
ว้าวเป็นช้อนหรืออะไรฮะ
the
เฮ้ยช้อนสีชมพูเป๊ะกับหนูเลย
ha the
ว้
ค่ะ
and the
าว
วอลลี่บูดี้
da
อ๋อเอาด้านหลังมี
เฮ้ยข้างหลังมีรูป
ชิงโชคด้วย ได้ทองไหม
ได้ทองไหมเนี่ย
นี่คืออะไรครับเดี๋ยวขอดูวางก่อนค่ะวางก่อนค่ะขอดูก่อนหน้าตาก่อนว่าเป็นไงอ๋อ
เฮ้ย
เป็นก้อนเลยอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้มีไม้ด้วย
แล้วอันนี้คืออะไรครับ
เอาไว้จิ้มมั้ง
อ๋อ
งั
งัดเหรอ
ดมาใส่จานไง
แปลกดีอ่ะ ก็เป็นพลาสติกแข็งทีเดียวเลย แล้วนี่คืออะไรอ๋อมันอ๋อไหนลอง
มันติด
ต้องลองงัดซะแล้วโอ้ย
เป็นไงบ้าง
เหนียวมาก
แข็ง
เราจะลองอ๋อเจ๋งเจ๋ง
โอ้เอาใส่จานเลยค่ะใส่
โอ้ย
เจ๋ง
จานใส่จาน
มันก็จะเป็นด้านเอ้ยด้านไหนนะด้านนี้ด้านนี้
เจ๋งเจ๋งเจ๋งโอ้แจ๋วอ่ะ
วู้ยู
เอ๊ะขนมไดฟูกุเราเคยกินมาก่อนไหมครับ
เคย
คือค่ะ
แต่นี่เป็นไอศครีมไดฟูกุโอเค
ก็คือไอศครีมมันอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเขาดูหน้าปกนิดนึงนะครับในนี้เขาบอกว่าไส้อะไรครับ
ไส้วานิลา
วานิลา
วานิลาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาผ่ากันครับ
ผ่าเลยดีกว่า ผ่าตัด
ไม่ใช่ผ่านี้
inside นะครับ inside ใช้มีดระวังนะครับ
อินไซ
นิ้ว
ไม่โดนหรอก
อันผ่าตัดของคุณไดฟูกุ
โอ้ย
เฮ้ยของข้างในของข้างใน
ผ่าครึ่ง
ขอดูหน่อยค่ะมือหลบนิดนึงค่ะ
โอ้ยเหนียว
เหนียวไข่ฟู
โอ้
อ๋อด้านล่างเขาเป็น
ย
เหมือนซาลาเปาหรือเปล่า
เหนียวเหนียว
โอ้เจ๋งดีอ่ะ
มันคือซาลาเปา เฮ้ยกินได้ไหมเนี่ยจิบจิบ
อ่ะลองชิมดูครับเย็นดีนะเย็นเย็นข้างในเป็นไอศครีมวานิลาอ่ะชิมเลยค่ะ
เย็น เย้ย เย้ยจิบจิบ
มีบ้าง คือเหมือนจะข้างในเป็นไอศครีมวานิลาแล้วข้างนอกเป็นเหนียวเหนียวของไดฟูกุใช่ไหม
เหนียวเหนียวอ่ะ
ไดฟูกุรู้ไหมมันทำมาจากอะไร
ใช่ไหม ทำจากอะไร
ข้าวเหนียว
จริงเหรอคะ แป้งข้าวเหนียวหรือเปล่า
ข้าวเหนียวตำ
อ๋อโอเคอันไหนให้หั่นอีกครึ่งนึงครับหั่นอีกครึ่งนึงให้หน่อยครับ
หนูครับไม่ว่าง
โอเคช่วยตัวเองได้ครับไม่เป็นไรครับ เอาไม่เท่ากัน
อร่อย ใส่
อืม
ย่อยย่อย
โอ้โห นี่คือความเหนียวหนืดช่วยจับให้หน่อยครับ
โอ๊ย
จับสิครับ
โอ๊ย
ข้าวเหนียวแล้วล่ะปลามนูน
เพราะว่าอันนี้ต้องรีบรับประทานเพราะมันจะละลายใช่ไหมคือข้างในเนี่ยเหมือนเป็นไอศครีมวานิลาธรรมดาเลยอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอเป็นไงรสชาติไง
มันเข้ากันคือมันเหนียวเหนียวแล้วก็หวานหวาน
กระเด็นละ
เย็นเย็นอ่ะ
แล้ว ผิวหนังถูกห่อหุ้มด้วยอะไรครับ เนื้อเยื่อทีมเอ้ยเนื้อเยื่อเทียมเหรอครับวันนี้
อร่อย
อืม
อืม
อร่อย อร่อยแปลกเลยอ่ะ
เหนียวเหนียวนุ่มๆหวานหวานเย็นเย็น
อูด
อร่อย อร่อยมากเลย
ลองมาละลายนะละลายแล้วมัน
อืม อืม
อร่อย
อืม
<laughs>
อืม อืม พูดไม่ได้พูดเป็นไงให้หน่อยครับมันอร่อยครับ
<laughs> มันอร่อยมากครับพอรสชาติจากวานิลามันไปผสมกับแป้งโมจิที่อยู่ขางนอกทำให้มันเข้ากันอย่างพอดีพอดี
อืม้ อืม อืมอืม
แล้วไม่รู้จะเอาช้อนมาทำไมนะครับ
อันนี้ซื้อมาในราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยจำได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้เท่าไหร่เนาะ
โอเคนะอร่อยเลย จำได้ไหมตอนที่ซื้อมีกี่รสก็มีหลายรสนะมีหลายสีนะจำได้ไหม
เหรออืม
ก็มีช็อกโกแลตด้วยปะ
เออเหมือนอย่างนั้นนะถ้าจะไม่ผิดนะ
ไม่รู้
อร่อยโอเคเลยอ่ะ โอเคไหม
ดอย
หอมนะไอศกรีมที่เป็นวานิลาก็หอมขึ้นจมูกเลยนะหอม
หอม
ยำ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 
โอเคให้กี่คะแนนครับ
10
ฮะขออีกรอบนึงครับ
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วจ้ะ
10 10 10
ให้กี่
10
10
คะแนนครับ
10 10 10 10 100 ล้าน
10 10 10
คือทุกทีอ่ะเรากินขนมไดฟูกุมันจะ
300 500
เหนียวฝืดคอ
เหนียวติดคอใช่ไหม
อันนี้มันมีไอติมมาละลายแก้ความไอ้นี่ค่ะ
แต่ว่าไส้ในแทนที่มันจะเป็นแป้งของไดฟูกุมันเป็นอะไรครับ เนื้อไอศครีม
จริงๆข้างในของไดฟูกุนะคะมันจะมีถั่วดำถั่วแดง
อ๋อ
เขาจะเปลี่ยนมาเป็นแบบอุ้ยโอโกอินเตอร์หน่อยสิคะ
อ๋อไส้เผือกอะไรเงี้ยเหรออ๋อ
แล้วก็มันเป็นแบบ
แล้วถั่วแดงไม่โกอินเตอร์ตรงไหนแล้วครับ
เต้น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 มาโกอินโตกัน
แล้วนี้หนูก็สามารถเอา packaging นี้ไปเล่นต่อได้
แบบเอิญ เอาไปทำขนม
ทำอะไรได้คะนี้
ฮาดา
ทำสลามอ่ะ
ทำสลาม
มีสองถ้วยพอดีเป๊ะเลย
เออ
เออดีดีดีมีประโยชน์ packaging ดูดีอันนี้ไปทำอะไรคะ
ยำยำ
เอาไปคน
อย่าบอกไว้จิ้มโมจินะคะ
โมจิตาย
ไม่น่าเชื่อว่าต้องทำที่งัดด้วย ถ้าเกิดไม่มีที่งัดนี่มัน
แงะ
จะ
เอาใส่
ไม่ออก
เอา
จานไม่ได้
เฮ้ยหรือจริงๆนะเขาอย่างนี้ก็เปล่าเขาคว่ำนี้เปล่า มันก็ดึบดึบเอา
เมื่อกี้แงะไม่ออกอ่ะ
เหรอเอออาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะแล้วดึบเอา
เอาแล้วอันนี้มันทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้สิ
เอาไว้จิ้มกินไง
คือมันจะประหยัดพลาสติกไปได้อีกชิ้นหนึ่งเลยไง ไม่ต้องเอานั้นก็คือ
อาจจะเอาไว้แงะเอาไว้กินก็ได้
แล้วก็คว่ำเอาไง ต้องมาวิเคราะห์แพคเกจจิ้งบ้าง อืม
แปลกๆ มันเห็นลายๆอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ
ไหนครับ
เนี่ยมันเป็นลายๆ
เดี๋ยวขอดูด้านหลังหน่อยสิ อันนี้ใครรู้ภาษาญี่ปุ่นช่วยอธิบายให้หน่อยมันคืออะไร
พิมพ์มาเลยนะคะ
แบบยืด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 
ช่วยแปลให้หน่อยครับ
สเปนโบลูตกาจากบรรทัดแรก
โอ้ในนี้เขามีขนมไดฟูกุเพียบเลยนี่เนาะ
อือฮึ
ชิงโชคชิงรางวัลหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
ชิงทองไปเลย
โอเค
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อือหือ
บ๊ายบาย
เอาไปทำสลามให้ดูอีกคลิปหนึ่ง
บ๊ายบา
ใครบอก
ย
บ๊ายบาย
ให้รู้ใครไม่รู้บอก อ่ะ
อืม